หรือมีหน่วยใดในสังคมมากไหมคะที่ถูกว่างเว้นจากการตรวจสอบ
มีครับ มี
ซึ่งจริงๆแล้วในทางหลักการควรจะมีกลุ่มใดที่ถูกยกเว้นไหมคะ
ไม่ควรครับ
อันนี้ถามในลักษณะของค่านิยมแบบไทยเลยนะคะ
เอาแบบไทยนี่นะฮะคือโอเคถ้าถามแบบเพื่อสะท้อนสังคมเนี่ยอาจจะบอกว่ามีแต่ถ้าเราถามในเชิงของการอยู่ร่วมกันเป็นสังคม
ค่ะ
เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เชื่อมั่นในเสรีภาพเชื่อมั่นในความเสมอภาคเชื่อมั่นในศักยภาพของยาของมนุษย์ที่จะคิดเองเป็นคิดอะไรได้เป็นเนี่ยไม่ควรมี ทุกองค์กรทุกสถาบันทุกสังคมนั้นเนี่ยนะครับจะต้องถูกตรวจสอบได้นะฮะตามสัดส่วนแห่งอำนาจที่เขามี ทุกที่ฮะแล้วการที่ทำให้ระบบมันเกิดความโปร่งใสแบบนี้เนี่ยนะครับคนในสังคมจะอยู่กันอย่างสบายใจแล้วก็ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาในสังคมเนี่ย การแก้ไขปัญหามันจะง่าย นะครับเพราะว่ามันพูดกันทุกอย่างได้อย่างบนโต๊ะ
ค่ะ
อย่างเต็มที่มันจะช่วยทำให้การแก้ปัญหานี้มันง่ายขึ้นไม่อย่างนั้นการแก้ปัญหามันก็จะยาก นะครับเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าก็มีได้ครับใน การจัดตั้งสถาบันองค์กรต่างๆขึ้นมาในตัวกลไกรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันจะต้องเริ่มต้นจากหลักตรงนี้
การตรวจสอบทุกคนทุกกลุ่มคนในสังคมอย่างมีระบบเนี่ยนะคะที่เชื่อมโยงกันอาจารย์มองว่ามันน่าจะเป็นการส่งเสริมสังคมให้อยู่ได้ยาวมากกว่าที่จะเป็นการไปลดทอนคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือเปล่าคะ เพราะว่าวันนี้ก็มีความหวาดระแวงในหลาย ๆ อย่างที่เริ่มจะชัดขึ้นว่าเอ๊ะถ้ามีการตรวจสอบมากขึ้นอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยเรื่องตุลาการหรืออาจจะพาดพิงไปในเรื่องอื่น ๆ คนก็เริ่มรู้สึกเริ่มจะหวั่นไหวเหมือนกันว่าถ้ามันเปลี่ยนแปลงแรงมากๆเขาก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดีอย่างที่มีการคาดการณ์กันหรือเปล่า
ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงจะแรงหรือไม่แรงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปิดใจกว้างยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ถ้าไม่เปิดใจกว้างยอมรับการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงก็จะแรง ถ้าเปิดใจกว้างยอมรับการเปลี่ยนแปลงพูดคุยกันอย่างมีเหตุมีผลนะครับ มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป มันเป็นผมคิดว่ามันเป็นธรรมดาส่วนถามว่าคนจะรับได้ไหมนะครับ ผมก็คิดว่าแน่นอนคนในสังคมมีความคิดที่มันหลากหลายอาจจะมีบางคนอาจจะรับได้รับไม่ได้นะฮะวันนี้ผมไปคาดหมายไปคาดเดาจิตใจของคนแต่ละคนไม่ได้แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงในทิศทางแบบนี้นะฮะที่ สังคมมีการตรวจสอบกันเนี่ยนะครับ คนมีคุณธรรมก็ต้องถูกตรวจสอบด้วยนะฮะคนไม่มีคุณธรรมก็ต้องถูกตรวจสอบด้วยเนี่ยในเกณฑ์แบบเดียวกันเนี่ยที่สุดเนี่ยทำให้คนทุกคนในสังคมนั้นเนี่ยนะครับอยู่กันได้ด้วยความไว้วางใจกัน ว่าทุกคนนั้นเนี่ยนะครับเราก็ผ่านระบบผ่านกลไกในเชิงของการตรวจสอบมา ตามแต่สภาพของงานที่เราทำในแต่ละเรื่องนะฮะตามความเหมาะสมของแต่ละเรื่องแต่ทุกคนนั้นเนี่ยนะครับก็ถูกตรวจสอบด้วยกันหมด ถูกไหมฮะไม่มีใครได้มี อภิสิทธิ์ยิ่งกว่าคนอื่นๆในสังคม นะครับ อภิสิทธิ์ในระบอบประชาธิปไตยมันเนี่ยนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่ามันมีไม่ได้เลยนะครับหมายถึงว่าการทำให้ไม่เสมอภาคในทางประชาธิปไตยอาจจะมีได้บ้าง องค์กรบางองค์กรสถาบันบางสถาบันนั้นเนี่ยนะครับอาจจะได้สิทธิ์บางประการได้บ้างมากกว่าคนอื่น แต่ว่าไม่ใช่ได้มากจนเกินสมควรแก่เหตุและเราต้องถือหลักว่าการได้มากกว่าคนอื่นๆนั้นเนี่ยเป็นการได้ไปเพื่อค้ำจุนสังคมให้อยู่กันอย่างปกติสุขอย่างเป็นสุข การได้ไปต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์นี้ถ้าคุณจะได้อะไรมากคนอื่นเนี่ยนะฮะคุณต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์นี้ฮะแต่ถ้าได้ไปมากเกินไปและการได้มากไปแบบนั้นเนี่ยนะครับมันไม่มีผลใดๆในการที่จะค้ำจุนสังคมให้อยู่อย่างเป็นปกติสุขอย่างร่มเย็นเนี่ยก็ไม่ควรจะได้ นะฮะ
อาจารย์คิดว่ามีคนจำนวนมากแค่ไหน ที่มองในลักษณะที่อาจารย์มองหรือว่าน่าจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พยายามอธิบายอยู่นะตอนนี้คะ
ผมคิดว่า มีมากขึ้น
ค่ะ
ผมประเมินไม่ได้ว่ามากแค่ไหนแต่คงมากกว่าเมื่อก่อน
ค่ะ
มันก็คงจะใช้เวลานะฮะมากขึ้น คนที่เห็นด้วยกับผมคงมีมากเหมือนกันนะฮะเวลาที่พูดถึงประเด็นเหล่านี้มันก็คงมีคนที่เห็นต่างกันแต่ว่า มันจะเห็นด้วยเห็นต่างกันก็ต้องพูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับเล่าเหตุผลมาว่ากัน นะฮะ ความเชื่อบางอย่างเนี่ยมันก็ดีนะการมีศรัทธามันก็ดีแต่ว่า ศรัทธามันต้องไปคู่กับปัญญา มันต้องไปด้วยกันแล้วผมคิดว่าใครที่หวังดีต่อสังคมเนี่ยนะครับอยากให้สังคมเราเจริญเติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนอยู่กันอย่างเป็นสุขเนี่ยจะต้องสนับสนุนให้คนใช้ปัญญา
ค่ะ
ให้มาก ผมเชื่ออย่างนั้นและเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ให้สัมภาษณ์คุณจอมขวัญเนี่ยว่าผมยังเชื่ออย่างนี้อยู่ว่าสังคมยังไปกันด้วยกันได้นะเมื่อใช้ปัญญา
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์วรเจตน์คงทราบดีว่าอาจารย์ถูกจัดกลุ่มแล้วเรียบร้อยตั้งนานแล้วด้วยซ้ำ
ก็ทราบ
<laughs> ค่ะ
ผมไม่ทราบว่านานไหมแต่ก็ คงอาจจะนานแล้วมั้งผมไม่ทราบใช่
แต่ได้มีคนจัดเฉดให้อาจารย์แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ณจนถึงณวันนี้อาจารย์เริ่มชินแล้วหรือยังคะหรือว่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรตั้งแต่แรกคะ
ตั้งแต่แรกมีความรู้สึกบ้างครับผมก็เป็นมนุษย์นะฮะก็
ค่ะ
เวลาที่มีคนมาพูดอะไรบางเรื่องมาใส่ความบางเรื่องมาป้ายสีบางเรื่องซึ่งเราไม่ได้ทำเนี่ยเราไม่ได้เป็นเนี่ย มันก็รู้สึกอะเพราะว่าเราก็ยังเป็นมนุษย์ยังเป็นคนอยู่ถูกไหมฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชินคือพอมันนานๆไปเนี่ยแล้วเราก็ อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์กับบางสื่อว่าผมตื่นมาแล้วมองตัวเองในกระจก แล้วผมถามตัวผมว่าผมซื่อสัตย์กับมโนธรรมสำนึกของผมไหมแล้วผมตอบได้เต็มปากเต็มคำว่าผมซื่อสัตย์กับมโนธรรมสำนึกของผมผมไม่ได้มี
ค่ะ
ผลประโยชน์อันไม่สมควรใดๆนะครับในการที่ผมออกมาให้ความเห็นต่างๆเนี่ย ผมก็คิดว่า ใครจะมองอย่างไรนั้นอาจจะสำคัญน้อยกว่าว่าตัวเราจริงๆแล้วเราเป็นอย่างไร
ค่ะ
มุมมองที่คนอื่นมองกับเรานั้นเนี่ยนะครับเขาอาจจะเปลี่ยนไปได้ตามกาลเวลาวันหนึ่งคนที่มองผมอย่างหนึ่งอาจจะมองผมไปอีกอย่างหนึ่งก็ได้ตัวเราต่างหากครับถ้าเราเป็นอย่างไง
ค่ะ
ถ้าเราถือในหลักแบบไหนเราก็จะเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ชินคือผมบอกว่าจะจัดผมเป็นเฉดสีไหนเนี่ยผมคงไปห้ามไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้เวลาพูดบางเรื่องมีพูดไปจากหลักการแบบนี้มันไปตรงทางเข้าทางกับเฉดสีหนึ่ง แล้วจะให้ผมทำยังไงอะฮะถ้าให้ผมไม่ต้องพูดเหรอ
ค่ะ
ถ้าให้ผมไม่ต้องพูดก็คือว่าผมก็ไม่ต้องพูดอะไรเลย
เข้าใจค่ะ
ถูกไหมฮะก็ไม่ต้องพูดอะไรก็แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องพูดเนี่ยจะให้ผมพูดเพื่อ please หรือเอาใจคนหรือเพื่อจะบอกว่าวันนี้พูดแบบนี้เพื่อเอาใจกลุ่มนี้พรุ่งนี้พูดอย่างหนึ่งเพื่อเอาใจกลุ่มนี้เนี่ยนะครับคนก็จะเห็นว่าผมเป็นคนโลเลไม่ได้มีหลักการอะไรที่มันมั่นคงหนักแน่นเลยซึ่งผมคิดว่าให้คนมองไปเถิดว่าผมเป็นยังไงเนี่ยยังดีเสียกว่าจะให้คนมองว่าผมเป็นคนโลเล
รัฐบาลเคยขอมุมมองจากอาจารย์ในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะในเชิงกฎหมายคดีหรือแม้แต่สถานการณ์บ้านเมืองไหมคะ
รัฐบาลไหนอะครับ
รัฐบาลนี้เลยค่ะ
รัฐบาลนี้ไม่มีครับ
รัฐบาลก่อนหน้านี้เคยมีเหรอคะ
รัฐบาลก่อนหน้านี้ก็ไม่มีครับ คือมีแต่ว่าไม่ได้มีแต่เพียง การตั้งเป็นกรรมการที่ผมใช้ความรู้ความสามารถของผมคือทุกวันนี้ผมเป็นกรรมการที่เป็นงานพิเศษนอกเหนือจากงานสอนนี่อยู่สองกรรมการนะฮะ
ค่ะ
ก็คือกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร นะครับซึ่งจะวินิจฉัยเรื่องเวลาที่คุณจอมขวัญเป็นสื่อมวลชนไปขอข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐแล้วเขาไม่ให้แล้วคุณจอมขวัญว่าเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้เนี่ยก็อุทธรณ์มาก็อาจจะเข้าในคณะกรรมการที่ผมเป็นกรรมการอยู่สั่งหน่วยงานให้เปิดหรือว่าหรือที่เขาไม่เปิดแล้วชอบแล้วอะไรเงี้ยซึ่งกรรมการนี้เป็นมานานมากแล้วผมเข้าใจว่า
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงก่อนคุณทักษิณเป็นรัฐบาลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแถวๆนั้นนะช่วงอาจจะช่วงแรกๆเลยผมจำไม่ได้นานมากแล้วตั้งแต่ผมกลับจากต่างประเทศมาใหม่ๆนะฮะ
อืมค่ะโอ้นานมากค่ะ
กับกรรมการชุดหนึ่งคือกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะฮะซึ่งก็ เป็นมาไม่กี่ปีมานี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานอยู่สองอย่าง อื่นๆก็จะมีการระดมหรือมีการหอมมักจะเป็นฝ่ายที่เป็นพวกจัดเวทีฮะอาจจะเป็นสื่อมวลชนบ้างเป็นกลุ่มนักวิชาการกลุ่มอื่นบ้างนะฮะแต่
ค่ะ
รัฐบาลนี้มีแล้วผมเองก็ค่อนข้างที่จะ อยากจะให้ตัวเองนั้นให้ความเห็นโดยอิสระ คือบางทีเนี่ยต้องยอมรับว่าการให้ความเห็นอย่างอิสระเนี่ยบางทีมันต้องไม่ถูกใจรัฐบาล
ค่ะ
บ้าง
รัฐบาลไหนก็ตาม
จริงๆก็รัฐบาลไหนก็ตามนะเพราะว่าในสมัยคุณทักษิณผมก็มีความเห็นหลายอย่างซึ่งก็ไม่ได้ถูกใจรัฐบาลคุณทักษิณนะซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าผมเห็นว่ารัฐบาลคุณทักษิณทำนโยบายเนี่ยมันจะผิดทุกเรื่องนะหรือว่าแม้แต่ถึงรัฐบาลนี้เนี่ยนะฮะมันมีความเห็นผมบางอย่างก็อาจจะไม่ถูกใจรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์แต่ผมก็ไม่ได้เห็นว่ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยทำไม่ถูกทุกเรื่องนะบางเรื่องก็อาจจะทำถูกในทางนโยบาย
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องความชอบธรรมมันต้องมีเกณฑ์ผมถูกอบรมบ่มเพาะถูกร่ำเรียนมาในทางหลักวิชาแบบนี้เนี่ยก็ต้องตอบไปตามนี้คือ หลักสำคัญอันนึงเวลาตอบปัญหาพวกนี้คือผมคิดว่าผมต้องซื่อสัตย์ต่อหลักวิชาที่ผมได้ศึกษามาจะต้องตอบไปจากหลักตรงนี้ จะตอบไปจาก ไอ้ความต้องการทางการเมืองของตัวเองมันคงจะเป็นไปได้ยากแน่นอนบางทีอาจจะคนบอกว่าโอเคหลักวิชามันก็สอดคล้องกับ ไอ ideology หรืออุดมการณ์ทางการเมืองของอาจารย์นี่อันนี้ก็ช่วยไม่ได้อะมันก็คือเป็นอย่างนั้นแต่คำถามคือแล้วผมผิดจากหลักวิชาที่ผมเรียนมาไหมซึ่งผมยืนยันว่าผมยังไม่ทำอะไรผิดไปจากหลักตรงนี้
ค่ะ คุณผู้ชมคะซึ่งเราก็ใช้เวลา ไม่ง่ายเลยนะคะใช้เวลานานพอสมควรในการนัดคุยกับนักวิชาการท่านนี้อาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์นะคะแล้วก็ในช่วงเวลาที่มีการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อแดงแล้วก็มีการพยายามเชื่อมโยงนักวิชาการที่อาจจะเห็นคล้อยตามกับหลักการในการเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ทำให้ไม่ง่ายนักที่นักวิชาการแต่ละท่านจะตัดสินใจพูดในแต่ละครั้งด้วยวันนี้เราเลือกที่ที่ ค่อนข้างจะสบายๆหน่อยนะคะแทนที่จะไปคุยในห้องที่ค่อนข้างจะอึดอัดนะคะแล้วก็อยากให้อาจารย์รู้สึกว่าสบายด้วยว่าเอ๊ะเห็นหายไปนานไม่รู้ว่าไม่ชอบอะไรโทรทัศน์หรือเปล่าวันนี้ขอบคุณอาจารย์วรเจตน์มากในทุกประเด็นนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้สัมภาษณ์ในประเด็นต่อๆไปโดยไม่มีการแบ่งเฉดให้นะคะอาจารย์